ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ขอกำลังใจให้แอดด้วยนะทุกคน คลิปนี้แอดยังอยู่ฝั่งเกาหลีค่ะ พอรักแรกของแอดกลับมาแล้วเฮียจุน Lee Joongi รักแรกฆ่าไม่ตายตัดก็ตัดไม่ขาด เฮียคัมแบ็กในรอบ 2 ปีจากเรื่องล่าสุด Flower of Evil มาค่ะ เรื่องใหม่ที่กำลังจ่อคิวก็เรื่องนี้เลย Again My Life จะฉายในปี 2022 ทางช่อง SBS จะออนแอร์เป็นตอนแรกวันที่ 8 เมษายนนี้ ฉายต่อจากเรื่อง Through the Darkness ฉายทุกวันศุกร์เสาร์เวลา 4 ทุ่มตามเวลาเกาหลี เป็นแนวกฎหมาย ดราม่า ลึกลับแฟนตาซี ซีรีส์มี 16 ตอน ตอนละ 1 ชั่วโมง นำแสดงโดย Lee Joongi คิมจีอึน อีคยองยอง สามารถรับชมได้ทางวิว มีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของคิมฮีอู รับบทโดย Lee Joongi ในสมัยม.ปลายเขาเป็นพวกกากเด็กบ๊วยของห้อง แต่เขาก็พยายามอย่างหนักเพื่อจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ ในที่สุดเขาก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้สำเร็จ และได้ทำงานเป็นอัยการผู้มีความกระตือรือร้นในการทำคดีต่างๆ
Wow.
ขณะที่เขาได้ทำการตรวจสอบคดีทุจริตเกี่ยวกับนักการเมืองที่มีชื่อว่าโจแทซบ รับบทโดยอีคยองยอง เขาก็ถูกลอบสังหารโดยบุคคลปริศนา จริงๆ แล้วเขาได้ตายไปแล้วค่ะ แต่ด้วยปาฏิหาริย์เขาได้รับโอกาสกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการทวงคืนความยุติธรรม ใครจะถูกคิดบัญชีต้องไปติดตามกันค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ในชื่อเดียวกันค่ะ แต่งโดยอีแฮนัน แคสพระเอกอย่างกับถอดออกมาเลยค่ะ ส่วนฝีมือของพระเอกหนุ่ม Lee Joongi ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เฮียผ่านมาแล้วหลายเรื่องหลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นหนุ่มไซโคพาธจาก Flower of Evil ทนายบู๊ดุเดือด Lawless Lawyer หรือองค์ชายสี่ที่ใครๆก็ต่างหวาดกลัวจาก Moon Lover หรือ Profiler หนุ่มจาก Criminal Minds หรือจะเป็นบัณฑิตแวมไพร์จาก Scholar Who Walks the Night หรือในอำเภอผู้เห็นผีในอารัง ทุกเรื่องที่เฮียเล่นเนี่ยปล่อยของสุดๆเลยค่ะ ขออย่างเดียวนะคะ ขอให้บทเรื่องนี้ดีไม่พังนะจ๊ะ เอาละค่ะ ใครสนใจพล็อตแนวนี้ก็รอเลยค่ะวันที่ 8 เมษายนนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป อยากให้แอดทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ